สวัสดีครับ วันนี้เรามาเตรียมมีดใช้ในไร่สับปะรด เมื่อเราได้มีดมาแล้ว นำยางในรถเครื่องเก่า มาตัดเป็นเส้นใช้สองเส้นครับ เส้นที่หนึ่งยาวเต็มเส้น เส้นที่สองยาวครึ่งเส้น โดยใช้เส้นที่สองพันก่อน พันให้ยางทับกันพอประมาณ แล้วพันตามด้วยเส้นที่หนึ่ง พันไปเรื่อยๆประมาณครึ่งด้าม เก็บปลายให้เรียบร้อย โดยใช้ปลายช้อนยาว งัดและสอดปลายเข้าไป แล้วนำมีดไปลับ หินลับมีด แช่น้ำทิ้งไว้สักครู่ก่อนใช้ นำหินหน้าหยาบมาถูกับคมมีด โดยให้หน้าหินแนบสัมผัสกับคมมีด ถูสลับทั้งสองด้าน ถูไปเรื่อยๆจนมีดเริ่มคม เอาหินจุ่มน้ำเป็นระยะระยะ พอมีดเริ่มคม ให้เราใช้หินหน้าละเอียด ถูซ้ำจนคมเฉียบทั้งสองหน้า จึงเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณและสวัสดีครับ